สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม มื้อนี้ กับข้าวเมนูแลงครับ จารย์สุขไปจัดนี่ครับผม นึ่งไก่ครับไก่บ้านครับ แม่ส่งมาให้ครับ ส่งมาจากทางบ้านเลยครับมาให้ว่าจะนึ่งไก่เป็นโตเลยครับ เป็นโต เครื่องเคียงครับเดี๋ยวจารย์สุขจะตำครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับและพริกไทยแน่จักหน่อยครับผมตำใส่ แต่ก็มีที่เด็ดอีกครับ ตอครับตอ เดี๋ยวจะคั่วตอครับเดี๋ยวจะคั่วตอนำ กับข้าวแซ่บเลยครับมาเนี่ยเดี๋ยวจะคั่วตอ นี่ครับผม ห้องแคบๆครับผม ทางนี้จารย์สุขกำลังนึ่งข้าวไว้อยู่ครับ นึ่งข้าวไว้ข้าวเหนียว กินครับข้าวเหนียวครับฮ้อนๆนึ่งไก่โอ้ขอทานแล้วครับเดี๋ยวจารย์สุขจะตำเครื่องเคียงก่อนครับผม เราก็ทำการหมักไว้เรียบร้อยแล้วครับผมจารย์สุขหมักเลยครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวทาเขา ไอ้นึ่ง แล้วกันเดี๋ยวสินึ่งไก่ต่อครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะนึ่งไก่ครับ เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันอีกทีนึงครับ เขาใกล้สุกแล้วครับผมพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะครับ นี่พี่น้องจารย์สุขพลิกแล้วรอบนึงละ เอ้ย เขา ใหม่ๆเลยครับเขาใหม่ครับ เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเลยครับ แลงเนี่ย คั่วตอครับพี่น้อง นี่ครับ ของมาจากไอ้เขาแม่ ฝากมาให้ครับ คั่วตอโอ้ เด็ดๆเลยครับ แม่ดำๆนี่มันยังบ่แก่ได้ครับเนี่ยมันเป็นแม่อ่อน แม่นางมันอยู่ ใส่ยังหลายครับใส่รสดีจักหน่อย น้ำปลาหยอดนิดนึงครับ คั่วตอเลย เด็ดๆเลยพี่น้องมาเนี่ย เมนูหากินยากเลย โอ้โห เดี๋ยวมาแซ่บกับจารย์สุขครับผมถ้าใครมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์สุขนะครับผม โอ้โห เด็ดๆเลย ตอของเขาก็สุกเลยครับผม ได้ที่แล้วเดี๋ยวจารย์สุขใส่ใบมะกรูดจังหน่อย ครับ เด็ดๆเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเมนูเนี่ย บ่ได้กินหลาย โดนหลายปีแล้วครับ บ่ได้กินหลายปีแล้วพี่น้อง เมนู แซ่บๆ นำจารย์สุขเลยครับผม ขออนุญาตปิดแก๊สก่อนครับ โอเคครับ เมนูนี่ คั่วนางต่อครับ สับเสร็จเรียบร้อย นี่พี่น้อง โอ้โห เป็นตากินบ่ครับ นางต่อครับ เดี๋ยวมากินนำจารย์สุขครับผม ครับผม ไก่กำลังนึ่งอยู่ครับ นึ่งใส่หวดเลยพี่น้อง เอาสูตรโบราณเลยเฮา นี่พี่น้อง เด้อ หลายขึ้นทวนๆ แซ่บๆ เลยครับ เอาน้ำมันครับ น้ำเห็ดเผาะอุจุนี่แหละ เอาไว้จ้ำพี่น้อง แซ่บเลยน้ำมัน นึ่งแบบนี้ นึ่งแบบโบราณนี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันอีกทีนึงครับผม สับเสร็จเรียบร้อยครับผม นึ่งไก่กับคั่วต่อครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขแล้วครับผม บัดนี้ แซ่บๆ เลยครับ บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ของฝากจากแม่ครับ แม่เพิ่นฝากมาให้ ย้านลูกชายบ่ได้กิน แพงลูกชายหลาย กินห่วงหลายครับ
โอเค
นี่ครับผม
มา
โอเคครับ เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตกินข้าวนะครับ มาพี่น้อง มาเลย กินข้าวนำกันได้ปะเนี่ย โอ้โห นึ่งไก่ครับผมเนี่ย ไก่บ้าน เฒ่าแม่ฝากมาให้ครับผม แล้วกัน คั่วต่อครับ นี่พี่น้อง
หากินยาก กินของสูงมาเนี่ย กินของสูง
แซ่บๆ เลย แซ่บๆ นำกันเลยครับ มาเนี่ย มา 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 จ้ำแจ่ว
กินไก่บ้าน
อ๋อ
เออ
สีขาโต้ยเลยพี่น้อง ไก่บ้าน ตาแม่เพิ่นฝากมาให้ครับ แซ่บๆเลยมาเนี่ย มาครับ มากินกับจารย์สุขครับผม
ทำยังไงตาเหลือก
นี่แฮน
โอ้ ต่อเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง
แฮนทำไม
เนี่ย อ่ะ พี่นิกกินเลย ปัดเลยครับ เฮ้ย มันก่อน แซ่บๆ หรอ
แซ่บ
กินหลายคน เจ้าข่าวบ้านบ้านบ้านเฮา ต่อครับ เมนูเด็ดเลยเนาะ
เมนูเด็ด หากินยาก ของสูงจ้ะ
แม่น
กินของสูง มื้อนี้กินของสูงจ้ะ
กินนำกัน
ยังกินนำกันจ้ะ หากินยากเด้อ ต่อ
นี่นะครับ เลือกร้านมาก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้จารย์สุขครับผม เด็ดๆ ทั้งนั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ